รวมดวงจิตอันจงรักภักดีมั่น รวมสัมพันธ์อันพร้อมพรักสมัครสมาน น้อมถวายในหลวงมิ่งดวงมาร ดุจสายทานรวมใจไทยทั้งปวง เฉลิมพระชนมงคลงามอร่ามขวัญ เทพเทวันทานพรแสนทั้งแดนสวง คุ้มพระองค์เป็นหลักใจไทยทุกดวง งามโชติช่วงพระบารมีรุจีเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุวราทวิชศรีผู้ว่าการการประปานครหลวง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน และผู้ปฏิบัติงาน การประปานครหลวง